คำเตือน เนื้อหาข่าวนี้จัดทำขึ้นเพื่อการนำเสนอข้อมูลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และตรวจสอบข้อมูลจากหลายแหล่งก่อนสรุปความเชื่อใดๆ
ผมอยากจะย้อนไปถึงเรื่องของการที่คุณภาคภูมิออกมา เป็นพยานอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
นะมีเรื่องหนึ่งซึ่งซึ่งซึ่งผิดไปจากหลักนิติธรรมมาตลอด ก็คือการไม่ดำเนินคดีกับผู้ต้องหา นะฮะแต่มาบอกว่ากันเป็นพยาน
เออ
ซึ่งจริงๆตามหลักความรับผิดทางอาญาเนี่ยนะฮะมันไม่มีบทบัญญัติใดที่จะยกเว้นนะฮะว่าผู้กระทำความผิดไม่ต้องรับโทษอาญา
ค่ะ
อา อา อา
นะฮะทุกคนเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีอาญานะฮะส่วนโทษจะหนักจะเบาเขารับสารภาพอะไรก็เป็นเรื่องของศาลจะ
ค่ะ
ใช้ดุลพินิจนะฮะให้เหมาะสมกับ พฤติการนะฮะในการสำนึกผิดได้อยู่แล้ว นะฮะแต่กรณีของคุณภาคภูมิเนี่ย ทั้งๆที่จริงๆการนำทองไปให้เนี่ยถือว่าเป็นตัวการเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วงการตำรวจสะเทือนอีกครั้ง เมื่อพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิ์บุตร เลขาธิการเครือข่ายประชาชนปฏิรูปตำรวจ ออกมาสับเละกระบวนการสอบสวนคดีสินบนทองคำ ชี้ชัด ตำรวจทำผิดหลักกฎหมายอาญาอย่างร้ายแรง ด้วยการกันตัวผู้กระทำผิดอย่างพันตำรวจเอกภาคภูมิไว้เป็นพยาน ทั้งที่เป็นตัวการสำคัญในการนำทองไปให้สินบนค่ะ พันตำรวจเอกวิรุตม์ตั้งคำถามแรงๆว่า ตำรวจเอาอำนาจอะไรมากันผู้ต้องหาเป็นพยาน เพราะตามกฎหมายอาญา คนทำผิดต้องรับโทษ จะมาอ้างว่ากลับใจแล้วให้ลอยนวลพ้นผิดไปเลยไม่ได้ การทำแบบนี้เท่ากับเป็นการฟอกขาวให้คนผิดกลายเป็นคนบริสุทธิ์ ไม่มีประวัติอาชญากรรม และสามารถกลับมารับราชการได้หน้าตาเฉย ซึ่งตามหลักที่ถูกต้อง ภาคภูมิต้องถูกดำเนินคดีในฐานะตัวการร่วมก่อน แล้วค่อยไปใช้สิทธิ์ลดโทษในชั้นศาลกึ่งหนึ่งตามกฎหมาย ไม่ใช่ตัดตอนไม่ส่งฟ้องแบบนี้ เพราะจะทำให้พยานหลักฐานขาดความน่าเชื่อถือ และสังคมจะมองว่าตำรวจกำลังมั่วกฎหมาย เพื่อแลกเปลี่ยนผลประโยชน์บางอย่างหรือไม่ นอกจากนี้ยังเตือนสติสังคมว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสิน เพราะตอนนี้มีแต่คำพูดกล่าวหากันไปมา ต้องรอดูหลักฐานเด็ดในวันที่ ห้า มกราคมนี้ว่า คลิปวิดีโอและหลักฐานเส้นทางการเงินที่อ้างว่ามีนั้น จะเป็นของจริงหรือแค่ราคาคุย งานนี้พันตำรวจเอกวิรุตม์ทิ้งท้ายได้อย่างน่าคิดครับว่า ถ้าตำรวจยังสอบสวนกันเองแบบไร้มาตรฐาน โดยไม่มีหน่วยงานภายนอกถ่วงดุล ความยุติธรรมก็คงเป็นได้แค่ปาหี่ฉาดใหญ่ ที่คนดูมีแต่ความสงสัยไม่จบไม่สิ้นค่ะ